ก็ วันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายทอดสดผ่าน Facebook และผ่านใน YouTube นะครับ ตอนนี้ ถ่ายทอดได้แล้วนะครับ ผ่าน YouTube นะครับตอนนี้แต่ไม่สมบูรณ์แบบนะครับก็ได้สัก 50% แฟ้มขึ้นมา คุมกล้องหน่อยแฟ้ม ขึ้นมาคุมกล้องหน่อย อันนี้ถ่ายทอดทางเปลี่ยนเป็นถ่ายทอดทาง YouTube นะครับ แชร์เป็นสาธารณะท่านเข้าไปใน YouTube ก็จะเห็น มังคุดขึ้นมาประคองกล้องแป๊บหนึ่ง กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่ พยายามให้บอลอยู่ตรงกลางกลางกันเลย จะถ่ายท่าต้องจับกล้องนะกล้องมันไปนี้มา ต้องตั้งกล้องใหญ่ไม่มีกันเลย ตอนนี้ก็ ถ่ายทอดสดได้แล้วนะครับแต่ว่า ต้องตั้งกล้องมาเล็ก มันก็เลยทำให้ ไม่ถนัดนะครับ มีปัญญามี ปัญหาเรื่องสัญญาณเสียงเนี่ย สัญญาณเสียงอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะ สัญญาณไม่มี เลยใช้กล้องของเครื่องนะครับ เครื่องโน้ตบุ๊กนะครับ สัญญาณหายนะครับ เขาไม่ได้ถ่ายทอดติดต่อมาหลายเดือน
ยิงเลยยิงเลย
นะครับพอบรรดาเจ้าภาษาครับผู้รักษาประตูของที่ผมมูลก็ออกมาเคลียร์ อันนี้ก็มีปัญหาเรื่อง ตั้งกล้องกับ สัญญาณเสียงครับ ไม่เกี่ยว มีคนข้างบนพยายาม ยกมา ประตูบังครับยังได้ครับพยายาม แดนออกไป ว่าไงท่าน ว่าไงนะ ก็มี อยู่ อาจจะประมาณสัก15 คนนี่แหละได้มั้ง15 คน หลายอยู่ดอกหลายอยู่ดอก ขอจะเด็ดให้ คุณสิทธิพงศ์นะครับที่คุณพ่อของโปตอนนะครับ จากไทยเบฟ ผู้หนึ่ง ผลทองการเกษตร ลงทุนผมลงนะครับ พอบรรดาแก้วโบสาก็ จะมาวางบอลไปให้เสาสองโมงแล้วตัวสูงใหญ่ต้องไปรอนะครับ เห็น โยนข้ามกำแพงไปได้หรือเปล่าครับ โยนให้แม่เซนเตอร์ของนิคมน้องบอลแรกจะเอาไป เซนเตอร์ของนิคมน้องอูนี่เล่นนิ่งเลยนะ มาแล้วนิคมน้องอู ไหลตามช่องเกี่ยวติดแล้ว ยิงเปี้ยง ก็ไม่แรงพอนะครับ ขอจะเด็ด ให้คุณสุทธิพงศ์ ให้คุณหนึ่ง ออกไปทางรองปิกลี่ฝากให้คุณศักดา
พี่รันมาพี่รัน หาบอลดิ
ไขว้นะครับ
โอ้ยให้มันเห็นตรงกลางให้มันเห็น
ออก ไปทาง
พักแปลง
ผู้บริการไปเข้าทางของมีคนข้อมูล
เบี้ยว
จบคืนถึงผู้รักษาถึงเซนเตอร์โยก เอากลางฝากชิง
มึงก็อย่างนั้นซ้าย
แล้วแทงให้หน้าแล้วครับเอาแล้วครับพยายามขวาออกมา ไม่มีปีกครับ ปีกหาย
ไม่สั่น
พอจะเด็ดยกให้พอบรรดา
พูดกูบ่ไหว
แป๊บนึง
ปัจจุบันนี้ตกยุคใส่แขนเสื้อ
ใหญ่
ไม่แฮนนะครับ ที่กาใหม่ ใส่แขนเสื้อต้นแขนไม่เนี่ย
แป๊บเดียวกูปวดแม่ง
ใต้ชายเสื้อลงไปนี่จะเป็นลูกแฮนด์บอล แทงตามช่อง แต่บางคนหัวหมอ ไปเอาเสื้อแขนยาวมาใส่ก็ เขาก็กรรมการเขาก็จะพิจารณา จากแขนเสื้อสั้นตามปกติ
บงเซนพี่
โยก เอาละครับ ท่านสมหวังมาแล้วครับสมหวังการไฟฟ้า ท่านสมหวังนี่ก็50 ปีแล้วนะครับ เล่น วางเพชร โอ้โหแว่นครับจันบอยแว่น กระดอนใส่แว่น เรื่องผิดเรื่องปกติเลยครับแว่นนี่เป็นร้อยเป็นบอย ฟุตบอลนี่ น่าจะสั่งตัดแว่นนี่ ยิง โดนใต้บอล มากไป อันนี้ถ่ายทอด ผ่าน YouTube นะครับ เป็นสัญญาณ YouTube ขออนุญาตเปิดดู YouTube ก่อนนะครับ ว่าแฟนบอลของเราเรียกร้องให้ถ่ายทอดสดมา เพราะไม่ได้ถ่ายทอดสดมานานแล้วครับ
รันพี่รันพี่รัน
อ้าว ไปชมกีฬานะครับ ชมกีฬาไปเชียร์คุณลุงนะครับคุณป้าคุณลุง
มองเห็น
พอหน่อย